และในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ที่สบคขอความร่วมมือประชาชนงดเดินทางข้ามจังหวัดค่ะ ก็อาจจะทำให้หลายสถานที่ท่องเที่ยวตอนนี้ซบเซาลงไปนะคะ รวมไปถึงวัดวาอารามต่างๆ อย่างวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารค่ะ ที่ต้องปิดให้ประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าชม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เขานำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะทำให้คุณผู้ชมที่อยากจะไปเที่ยวชมวัดเนี่ยสามารถเหมือนตัวเองเนี่ยไปอยู่ในวัดเสมือนจริง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณรัชนีพันธไทยเลยค่ะ
วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หนึ่งในวัดอารามหลวงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประกาศปิดวัดตั้งแต่วันที่ หกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัส และแม้ในช่วงที่วัดปิดทำการอยู่ วัดอรุณได้จัดทำการท่องเที่ยว ชมความสวยงามของวัดอรุณ เพียงสแกน คิว อาร์ Code แอปเดียวเที่ยวทั่ววัด ก็นำเรามาสู่ในบริเวณวัดเสมือนจริง สามร้อยหกสิบ องศา เพียงกดไปที่ลูกศร ก็จะพาเราเดินไปจุดต่างๆ เหมือนกำลังมาเดินอยู่ในวัดด้วยตัวเอง
สถานการณ์ที่เราอยู่บ้าน เก็บตัวอยู่บ้านพักตัวอยู่บ้านเราสามารถมาชมวัดมาชมความงามมาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มารวมทั้งมาดูประวัติความเป็นมาของวัดอรุณราชวรารามซึ่งเป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดของ ประเทศไทยวัดหนึ่งเพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันนี้น่าจะน่าจะตอบโจทย์ของการเก็บตัวของการกักตัวเองอยู่ที่บ้านในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ได้
อย่างจุดนี้พระปรางวัดอรุณที่ถือเป็นแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยว ที่เมื่อเดินทางมาถึงก็ต้องมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึก แต่แม้จะเดินทางมาไม่ได้ ก็สามารถชมความงามของพระปรางที่ตั้งเด่นเป็นสง่าได้อย่างเสมือนจริง และสามารถกดเข้าไปรับฟังประวัติความเป็นมาเสมือนมีไกด์นำเที่ยวอีกหนึ่งจุดสำคัญ พระวิหารที่พุทธศาสนิกชนจะเข้ามากราบไหว้สักการะ พระพุทธชัมพูนุช มหาบุรุษลัคนา อสีตยานุบพิตร พระประธานสำคัญในพระวิหาร พระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม หรือแม้แต่จิตรกรรมภาพฝาผนังในพระอุโบสถ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมประติมากรรมเสมือนตาเห็น พร้อมรับฟังประวัติความเป็นมา เข้าใจได้อย่างถ่องแท้เหมือนเปิดอ่านหนังสือประวัติศาสตร์เมื่อเข้าเยี่ยมชมวัดอรุณในทุกมุมจนจุใจแล้ว อีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้ เห็นจะเป็นบริเวณสวนหย่อมด้านตะวันออกของพระปาง โดยมีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ประดิษฐานอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สัมผัสบรรยากาศริมน้ำได้สวยงามไม่แพ้ของจริง ทางวัดอรุณยังเปิดให้มีการทำบุญผ่านระบบออนไลน์ เพื่อลดจำนวนพุทธศาสนิกชนที่จะเดินทางมายังวัด โดยสามารถเข้าไปยัง ดับเบิลยู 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 ดอท วัดอรุณวัน ดอท คอม โดยกรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ และประเภทที่ต้องการที่จะทำบุญ อย่างการถวายภัตตาหาร กองทุนยาและบำบัดรักษาพระภิกษุสงฆ์ หรือแม้แต่จะเป็นการทำบุญถวายกฐิน ผ่านช่องทางธนาคารต่างๆ และจะมีใบอนุโมทนาบัตรตอบกลับให้กับผู้ที่ร่วมทำบุญด้วยค่ะ การท่องเที่ยวในรูปแบบนี้จะเป็นต้นแบบให้กับสถานที่อื่นๆ ปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า และสอดรับกับชีวิตวิถีใหม่ค่ะ รัชนีพนไทย สำนักข่าว ที เอ็น เอ็น รายงาน